สบายดีเพื่อนๆสบายดีเอฟทุกๆคนสบายดีทั้งช่อง YouTube เนาะตอนหับทุกคนเข้าสู่ไลฟ์สไตล์คนปิดดินุกคนเลยเมื่อนี้พาทุกคนมาคก็บหมักจองเป็นคลิปที่สองทุกคนเลยต่อจากที่้านที่ขึ้นไป้านนะ ไทยสบายดีเอฟซี FC, ทางฝั่งลาวน้ำเนาะทางภาคเหนือของลาวหลายมากจองเนาะหวะ่วรลจักบาทเนาะรลจักโลจักแสนคอมเมนต์อันนั้นราคาก็้มาด้วยทุกคนเนาอทางฝั่งลาวเขาเนาะอันนี้แห้งๆสามารถขายได้เลย เป็นอาชีพเสริมช่วงปิดนายางแลก็นะแล้วก็เป็นฤดูการของการเก็บหมากจองนั่นเนาะ โอ้ลูกแฝดได้ดไลกู <c oughs> กไม่เคยเหมือนเจ้าควมานลูกแฝดครั้งแรกเลยเก็บมาเพื่อดนมากันสี่คนทุกคนอเอาพ่อรายยุติถือว่ออาต้นนี่ถือว่าเป็นต้นสมบูรณ์นะขึ้นสมิทจนทนุ่งซึ้อว่าสิทอดใจแล้วมัน แมงคือใบขี้อมิตลูกแมงมันมันน้อยนะน,นี่นเปีือกตาแล้ว แล้วขั้นตอนเก็บล,ลูกมันเอาลูกออกบอกผ่านได้เมื่อสัปดาทีนะ่แล้ว ลูกงามๆทุกคนอะสามารถเอาไปขายได้เลยแห่งๆรวยะที่เข้ามาเบิ่งไล้สดกันพักพายสบายดีไปได้ทุกคนเนี่ยนำราคากันน้ำแจ้งราคากันเนี่ยทางใดราคาแดบบใดเบบใดเนาะนี่ในหูบดิเออมาเส่

ลายนเหล่คนน่ะเฮ้ย,ยกาแฟาากาแฟจะเข้ามาัดอันนั้นเนี่ยจะเข้ามาเล่นเนี่ยหน,น,นุ่ม้เขาเล่นไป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 ยเียมาพานล่าคนน่ะจเ,เริ่มสิบพานแนละ้วไปไปโอเคโอ้ยนลงนอลงนอลงนเียกเียเรทำเล่นทำเล่น โอพ่วนงไีกวันไหนกันไหนอ่ะอันนี้ต้นต้นเดียวเดีย่ยวคนฮะต้นเดียวยังก็บพอตะเครื่องเนี่ยหรือสุบุกเครื่องเนี่ย่ปจักถือว่าลายลายนนะถุงพ้วนนะถือว่าคุ้มค่าอยู่พ่อก้อนนะหั่นสองต้นกนะสองต้นแต่ขึ้นบ่ได้สูงเฮงก็เลื่อยเรื่อยมาเรื่อยเรื่อยเ,อเอจนพ่อต้นนี้ได้จังหวะขึ้น ช่วงนี้ก่อทีนี้คลิปมาจองให้ทุกคนเบิ่งดูดุอยู่ดอก สบายดีหัวหน้าเพชรทางซ่องวังแค้นป้องเนาะหรูอหัวเพิ่นทานกดสั่งไดไได้ได้หรือยังเนานะคอมเมนต์เด้อหัวหน้าเพชรเ,เ,เพิ่นบ่าวเพชรวังแค้นเนาะ ผลไม้ตามฤดูกาลแล้กันนะและเป็นผลไม้ที่ราคาสูงเอาเรื่องเลยนี่ฝ่าสิได้อยู่ที่ฝ่าสิได้ว่าสิพ่อฝ่ายทีห็นเนาะโอ้ราคาราคาดีแต่หายากเพรานไนะบินผู้บินผาใช่ไหมเดี๋ยวหลังจากเอาไปขายจะอัปเดตเป็นคลิปสั้นทุกคนนะราคาแล้วก็รายได้ได กองจุนพุ่นลายๆนี่ฮะสิได้เท่าไดร่แต่แล้วก็ฝากทุกคนที่ตามเบืองนะตามเบื่งรายได้ว่าสิคู่มค่าหลายท่าไหร